ບຸນບຸນເຂົ້າເປືອກເຂົ້າສານ
บุญข้าวเปลือกข้าวสาร บุญนี่ต้องมีมักพริกน้ำตาลเนาะมีข้าว
ฮะ เราขาย
เด้พี่น้องเขาจะพากันมาเคนข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หันอันนี้ของบ้านตัวนี้ของคงใหญ่
โดย
ตัวนี้ตัวนี้
ของคงใหญ่
เออตัวนี้คงเจริญ
โอ้ของคงเจริญนี่แหละ
เอออยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน
โดย
เอออยู่ดีไม่แห้ง
<laughs> พูดที่เบสแต่แม่กินเลียบปรับปรุงบูรณะใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะในนี้ก็มีแป้งนัวมีเกลือเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ข้าวสาร <laughs> เว้าก็บ่ถูกเนาะสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญบ้านเนาะหลังจากที่มื้อวานนี้สองพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ทางหน้าวัดเด้อว่าเออมื้อนี้มีหยังเขาเฮ็ดหยังอยู่วัดคือคนหลายแท้แต่แท้แล้วแม่นมื้อนี้บุญบ้านเนาะวันที่สิบห้าเดือนที่สองปีสองพันยี่สิบสองซึ่งสองแล้วก็แม่
บุญข้าวเปลือกบุญถาดข้าวเปลือก
เนาะกำลังสิพากันไปวัดบุญหยังก่อนแม่
บุญถาดข้าวเปลือก
บุญธาตุข้าวเปลือกเนาะประจำปีสองพันยี่สิบสองเนาะบุญนี้เขาจะเฮ็ดในช่วงเดือนสามเนาะพี่น้องเนาะเดือนสามละเอา
เอิ้นว่าบุญเดือนสามนี่แหละ
แม่นเขาเอิ้น
บุญข้าวเปลือกบุญเดือนสาม
ก็หลากหลายหมู่โทรมาชวนไปกินข้าวปุ้นบ่หลายๆบาทอันนั้นก็แม่นบาทโอกาสหั้นเด้เขาโทรมาชวนไปกินข้าวปุ้นว่าซั่นส่วนหลายนี่คือคือคือทุกคนได้เห็นคู่บ้านบ้านอื่นทางนอกเขาเอิ้นบุญข้าวปุ้น
อืม อืม อืมบุญเดือนสามนี่แหละอืม
บุญเดือนสามนี่แหละแปลว่าแต่ละบ้านเขามักเฮ็ดข้าวปุ้นไปให้
อืม
ไว้ต้อนรับแขกที่มาหั้นนะเขาก็เลยเอิ้นแบบว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่เอิ้นว่าบุญข้าวปุ้นว่าซั่นซะเนาะไปไปวัดกินกันคู่เฮือนเนาะแถวแถวเหนือให้กินคู่เฮือนเลยแถวเฮือนเออเออพูดกันเลยอยู่ไสเขาจะพากันซื้อมักพริกนำเนาะบุญนี่ต้องมีมักพริกน้ำตาลเนาะมี
แม่น กำเท่าใดล่ะ
ฮะ
ข้าว
เราขายเป็นกำบ่
โลหนึ่งเศร้าพัน
โลหนึ่งสามพัน
อืม โลหนึ่งสามพันเราก็เอา
ซื้อเป็นกำก็ได้
เออ
อะไรนี่เครื่องโลเอาเครื่องโล
เอาเป็นกำก็ได้เพราะว่าในในในงานบุญนี่เราเราใส่มีเกลือเนาะพี่น้องเนาะเราโม่นะเพิ่นนี่มีแป้งนัวมีเกลือมีมักพริกมีน้ำตาลเนาะแล้วก็มีข้าวสารเออนี่เห็นบ่เขาจะก็ไปวัดไปว่าเนาะพากันไปวัดไปว่าเด้เจ๊แอเพิ่นน่าไปละ ใส่คันไปเนาะมีผาดผาเบียงแพแต่มื้อนี้เจ้าของเป็นจังได๋คือว่า ลืมเพราะว่าบ่ได้ผาดผาเบียงแพซ้ำเนาะโอ้มีของผู้ปลาเต่าเว้ย <laughs> สิบ่ได้แว่บ่โอ้ยลืมไปลืมไปบ่ได้ถือเงิน <laughs> โอ้ยเพิ่นเปิดซิมนำมื้อนี้
แค่หนึ่งคนขาย
เออว่าเพิ่นเปิดซิมมื้อนี้สาธุสาธุสาธุสิแม่นงามเด้เพิ่นบ่ให้ขึ้นอยู่ซิม เออขึ้นได้แต่อาหารแหมบรรยากาศอยู่วัดพุทธบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหนึ่งพวกมันคือ
ตัวนี้แล้วนะ หนาว
<laughs> คิดว่าหิวเอาหนาซื่อๆ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดวัดแล้วเด้อ
แลนมากอ่ะ อย่ามาเทียบกันแล้วป้องไป อย่ามาทำนะเลย ที่กันเห็นแล้วอยาก
ไปนี่เด้พี่น้องเขาจะพากันมาเข็นข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะข้าวเปลือกเด้มีทั้งข้าวเปลือกและข้าวสารเนาะอ่ะ
ตัวนี้มันคือแหละเขียนแหละ ที่ร้านมันเขียนเขียนแต่คือ
นี่ เขาเขียนซื้อมาแต่เฮือนเนาะสบายไปโอ้
ขนมได้มันเขียนบ่หนึ่ง
เออยังบ่มีขนมเออเออ
นี่ให้เราเขียนตื่มใส่ขนมเลยกัน
ป้องก่อนก็ได้มานะนี่จะมีเพิ่นมาโม่เนาะก็สิมีสารวัตรเพิ่นจดอยู่นี่โอ้
พ่อบ้านฮอดพ่อบ้านฮอด
พ่อบ้านบ่นี่
แม่น
และก็ของเสาท้า
โต้โต้นี่
เนาะพี่น้องเนาะก็สิมีข้าวเปลือกข้าวสารคือคือคือข้าวนี่พอเฮาโม่แล้วเพิ่นเอาไปใส่พอ
สาร
ขาย
เอาไปขายแล้วเอา
ขายเออไม่อันนั้นวัดเฮา
เอาเงินมาบูรณะวัดเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยถือว่าบุญเดือนสามเป็นบุญหยังนี่
บุญบุญข้าวเปลือกข้าวสาร
บุญข้าวเปลือกข้าวสาร
แม่น
โดยโดยแต่ว่าสถานการณ์โควิดเนาะปกตินี่บุญเดือนสามเป็นบุญใหญ่เด้พี่น้องสิมีลำวงลำเรื่องมีหมอลำหยังหลากหลายเนาะมีการครบงานครบครบมื้อหั้นแหละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ย้อนสถานการณ์ปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วเนาะก็เลยว่าบ่ได้จัดหยังหลายมีแต่ตั้งกองบุญขึ้นแล้วก็ผู้เฒ่าแม่ขาวหยังหลากหลายคนเนาะเพิ่นก็มาเพิ่นก็มางานอยู่นี่เนาะแม่แม่เฒ่าลาเพิ่นออกไปแล้วเพิ่นเป็นแพทย์เด้อนี่แม่เฒ่าลานี่พี่น้องเป็นแพทย์ผู้ที่มาทำคลอดให้ซะห้องเนาะแล้วก็เอื้อยก็แม่นทุกคนแหละแง่เนาะเห็นเก่ง นะก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันเนาะของประชาชนในในบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอันข้าวเปลือกได้นี่พี่น้องยังมีข้าวสารก็มีกองบุญเพิ่นตั้งกองบุญพี่น้องปีนี้มีสี่กองสี่กองบุญ
จะไปทายเอาข่อยเหรอหมอ
ถ่ายแล้วนี่
โอ้ย
แม่เฒ่าเรือ อันเพิ่นตั้งกองบุญมาสี่กองบ่แม่เฒ่า
เออ
แม่นของบ้านเบิดบ่หรือมีของไผ่
บ อันนี้หันอันนี้ของบ้านตัวนี้ของคงใหญ่
โดย
ของเด็กตัวนี้
กลุ่มของใหญ่
เออ ตัวนี้ทงเจริญ
โอ้ของทองเจริญ
เออตัวนั้นหันของอันเมทโมหันเด
แล้วก็ ของแม่เฒ่าแม่เฒ่าหยัง
เออเมทโม
แม่เฒ่าโมเพิ่นอยู่ไส
เออ อันนี้เพิ่นอยู่หันหันเดเพิ่นนั่งอยู่หัน
โอ
แม่ซะน้อย้หันเด
โอ้โดยโดยโดยของแม่เฒ่าโมโดยโดยก็บ่ได้เป็นสี่กองเนาะรวมเบิดมื้ออื่นทอดบ่
เออ เออ ฮะ
มื้ออื่นบ่ทอด
แม่นมืออื่น
มีมีใส่บาตรบ่
ใส่แล้วมืออื่น
ใส่บาตรเนาะ
เอาใส่บาตรใส่บาตรแล้วก็มีจังหันกามา
โอ้โดยโดยก็แบบวันศีลเนาะพอดีถือกันกับวันศีลเด้เนาะ
เออเนี่ยโอ้ยวันศีลเลยมืออื่นหันดิ
เออ
เออศีลเพ่งเดือนสามเพ่ง
พอดีมื้อ
วันของอันนั้นนะหัน
วันหยังก่อ
วันพระพุทธเจ้าอันนา
เพิ่นตรัสรู้
เออ
โดยโดย
วันเพิ่นเกิดก็แม่น
โอ้โดยโดย
วันเพิ่นเกิดก็แม่น
วัน
มื้ออื่น
พอดีเป็นมื้อดีมื้องามเนาะ
อืมอืมอืม
พอดีต้อง
เป็นคนเกิดเป็นมื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อดีมื้องาม
คันคนเกิดบ่
เออ
เขาใช้กองบุญในวัด
เออ นี่กองบุญวัดมันอยู่นี่ของบ้านเฮา
อืมนี่นี่บ่
เออเอาไปใส่ในบาตรในถุงก็ได้นะใส่ในบาตรในถุงเลยก็ได้
อ่า
นี่เฮาโม่คือจังสิเลยเหรอเนาะ
เออเออเออก็ได้ก็ได้
นะ
แล้วเพิ่นก็เมียนเอง
<laughs> ก็จังว่าเพิ่นพอดีถึงมื้อเดียวกันกับบุญวัดภูเนาะใส่บาตรมื้อเดียวกันกับบุญปากแซงบุญต่างๆเนาะที่เฮ็ดเดือนสามนี้เป็นมื้อดีมื้องามถือว่าบุญฮอดจอดถึงเนาะที่มีโอกาสได้มาแบบนี้
แม่น เออ
เดี๋ยวเฮาสิไปใส่บาตรอยู่ในไปโม่ในกองบุญเพิ่นก่อนเนาะ
ใช่เลย
ก็สิมีเพิ่นใส่บาตรโม่นำเพิ่นพี่น้องโม่ขนมหยังเพราะว่ามื้ออื่นย้านว่าบ่ได้มาใส่บาตรนำเพิ่นก็เลยซื้อขนมหยังมาไว้ก่อนบางเทื่อได้มาก็ใส่อีกเนาะนี่พ่อเฒ่าพูดสารวัตรประจำเมืองโคงเซโดนเด้อพี่น้องเด้อหมอผ้าอ่ำนี่พ่อเฒ่าพูด
โอ้โห
ไผขึ้นเฮือนไผมีงานนี่ก็หาพ่อเฒ่าได้เนาะ
ฮะ เออ
ทุกๆงานอยากว่าเห็นทุกงานเด้
เออ
ขึ้นเฮือนกับเพิ่นเป็นหมอพราหมณ์ให้เนาะ
เอา
แต่งดองเพิ่นก็ไปสูตรให้ <laughs> อยู่วัดนี่ก็แม่นเพิ่นนี่แหละ
เอาเอา อยู่ดีไม่แห้ง เอออยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุบันคนยืน
ด้วย
เอออยู่ดีไม่แห้ง <laughs>
<laughs> ไปก่อนเด้อ เฮ้ยก็มีแห้งได้ถือว่าอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจเนาะอู้ดอกไม้อยู่วัดนี่งามเนาะขนาดว่าแห้งๆดอกไม้ยังบ่งามๆบาดอยู่เฮือนนะรดน้ำตลอด <laughs> ยัง
เขาปิดหลายเดี๋ยวนี้มันยังแต่ของเฮา
เป็นแห้ง แม่นบ่พอดีเฮือนไผก็มาขอเนาะอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่นอกวัดนี้หน่อยหนึงไปบ่
ใครก็มาปิด ไป
ไปแล้วเบิ่งเขากินเลี้ยงอยู่เบื้องพุ่นพี่น้อง <laughs> เป็นบุญเนาะเพื่อนได้ไผมีหมู่หลายก็เขาก็จะจะได้เอิ้นกันมากินมาอบอุ่นอยู่เฮือนแต่เจ้าของบ่มีหมู่ก็เลยบ่มีไผไปสิพามาเสี่ยงดวงบรรยากาศบุญสีสันเนาะพี่น้องเนาะงานบุญต้องมีแบบนี้แหละสีสันเพิ่นไปเบิ่งหลายบอนเบิ่งหลายบอนเบิ่งหลายบอนเฮ็ดบุญแล้วเนาะก็ต้องมาเอาบุญแล้วบัดนี้ <laughs> พุ่นสิบเอ็ดแต่แม่กินเลียบ <laughs> นี่อีแม่ให้ให้ให้เงินมาหลิน
นี่เด้นี่
สิบกับสิบสองเว้ย มึงก็บอกว่ากูลงเก้ากับสิบ
แน่เห็นว่าแหละสิบ่ได้นำเพิ่นอัปเดตผลงานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมื้อนั้นค่อยมาหันแม่เขาเขาเจ้าหากระแต้มได้สองรูปบาดมื้อที่สองมาเขาแต้มได้สามรูปบาดมื้อนี้มาแต้มแล้วสี่รูปแล้วเด้หน้าหน้าโบสถ์หน้าซิมนี่เออนี่เขาเอิ้นว่าซิมซิมใหญ่ซิมใหญ่แม่นอันนั้นผู้หญิงนี่ขึ้นบ่ได้เพิ่นบ่ให้ขึ้นแท้ๆบาดอยู่หันเพิ่นเอิ้นอาหาม
ไปเบิ่งไปของเฮาสิมีชื่อเฮาหรือบ่
โอ้มื้อนี้เขามาเบื้องในนี่แฮ่งแจ้งคักเนาะ
อืมสุดท้ายค่ะ
จะเป็นงาม
อืมงามเนาะแต่แก่
เด้อๆค่ะอีแม่เพิ่นมาเบิ่งเนาะโอ้อาหารเพิ่นตบเพิ่นปรับปรุงบูรณะใหม่แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าเด้อพี่น้องเด้อนี่บรรยากาศของบุญบาทบุญเดือนสามปีสองพันยี่สิบสองที่เมืองคงสิโดนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นบรรยากาศที่สุดแสนจะอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะและมื้อนี้เป็นจังได๋ก็เอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สองกับแม่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย